สวัสดีทุกท่านนะคะ มา เราจะมาทอดตั๊กแตนกัน นี่ โอ้โอ้โอ้ เริ่มแดงแล้วนะคะ <laughs> กว่าจะละลาย โอ้โห อันนี้หนูซื้อมานานแล้วนะคะ แล้วก็แช่ช่องแช่แข็งไว้เนาะ นานแล้ว ไม่ได้ทำกินสักทีนึง ซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ โลละสี่ร้อยบาท ไม่ใช่สิ หนูซื้อมาครึ่งกิโลต้อง สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ น่าจะโลละห้าร้อยกว่าบาทประมาณนั้นแหละ อืม เนี่ย รอเขากรอบแล้วก็เราจะมา ปรุงในทีหลังนะคะ เขย่าเขย่าเนาะ พวกซอส พวกพริกไทยนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น โอเค ทอดกรอบแล้วนะคะ แล้วก็จะมา เอาขึ้นจากน้ำมันเลย ได้ยินเสียงหนูไหม ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ กรอบๆแซ่บๆ เหมือนมันฟูขึ้นไหมคะทุกคนดู ทีแรกมันเป็นก้อนแข็งอะเนาะ มันเป็นน้ำแข็ง แต่นี่พอเราทอดกรอบแล้วเหมือนก็ฟูขึ้นไหม หนูก็ไม่ได้สังเกตไง น่าจะฟูขึ้นนะเนาะ เพราะว่าหนูเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งค่ะ น้ำมันแบบแห้งไปเลย โดนน้ำแข็งละลายนะคะ โอเค เจอกันตอนปรุงนะคะ ไหนล่ะ ทุกคนคะ หนูลืมใส่ใบมะกรูดเห็นไหม ลืมทอดใบมะกรูด โอ้จะบ้าตาย จนเอาตั๊กแตนขึ้นแล้ว อุ้ยทำไมมันดำแบบนี้ นี่ ทอดใส่เลยนะคะ ลืมอ่ะ จนเอาตั๊กแตนขึ้นแล้ว โอ้ย แก่แล้วแก่เลยจริงๆ โอเค พักสะเด็ดน้ำมันแล้วนะ